นี่ครับ
แม่นจ้ะ
วันนี้แนะนำ
พ่อขายอยู่ได้แม่ถ้าเก้าสิบห้าแม่ต่อได้
ปลาซิวควายนะครับปลาซิวควายนี่ปลาซิวควาย
ฮะ
วันนี้แม่จะทำปลาซิวควาย
เดี๋ยวเก้าสิบห้าพ่อเอาน้ำล้างอยู่
นี่
แต่ว่ามันบ่มีของใส่ดอกมันเต็มแล้วจ้ะ
ปลาซิวควาย สิบห้าตัวห้าสิบบาท
อีตัวมันเอาไข่ฟาร์มเด้อ
เออนั่นล่ะรู้ว่ารถ
แล้วก็
เพราะว่าอั่น
รถตู้จากเล่าอย่างอยู่ในเฟซ
มีผัก แมงลักผักอีโตแล้วก็ปรุงเครื่อง
เออ เพราะว่าอีอัน อันนั้นเอามาอีไหมไหมทองเอามา
มันจะเขาเรียกว่าห่อหมกนะครับนี่ นี่ปลาซิวควาย เดี๋ยวดูหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับระหว่าง โอเค เราก็จะคลุกสักหน่อยเพื่อให้เครื่องมันเข้า นี่ครับ YouTuber Everyday Super Spider Everyday of Government I can speak English I very good มาอยู่นี่หมดครับ YouTube อะไรเนี่ย Facebook อย่าไปกลัว เล่นเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ เพราะถ้าเล่นเป็นเงินเนี่ยมันโดนปั่นหัวมันตัวตลกนะครับแฮปปี้ไปมันก็แค่นั้นแหละ จะมีคนกดไลค์ให้หน่อยก็ดีนะครับ ขอบคุณมากครับ มีความสุขทุกคนเจริญอาหารนะครับสวัสดีครับผมกุ้งเมืองน้ำดำศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด ยินดีต้อนรับมาเที่ยวกาฬสินธุ์ Welcome to กาฬสินธุ์ everyone ไปเที่ยวไหนคิดไม่ออกมากาฬสินธุ์คิดถึงกุ้งเมืองน้ำดำสวัสดีครับ โอ้ นี่ครับ หมก ปลาซิว ปลาซิวข้าวเนาะนี่เนาะ อ้าวนี่นี่นี่แม่ เอาไปตองออกมานี่ได้ป่ะแม่ อือหือนี่ครับปลาซิวข้าวที่ว่าจากเขื่อนลำปาว เนื้อสดมากเลยครับเนี่ยครับ มันจะกลมกล่อมอร่อยมากเลยนะ กลิ่นหอมไหมครับถ้าหอม พิมพ์มาว่าหอมนะครับ โอ้ยมีส้มตำด้วย นี่ครับ มีความสุขมากมายสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับสวัสดีครับ วันนี้เสร็จภารกิจตามหาหมกปลาซิวแล้วครับวันนี้ครับ สนใจมากินหมกปลาซิวกับกุ้งเมืองน้ำดำ ติดต่อมาหลังไมค์เลยนะครับเดี๋ยวพามาเที่ยวครับเรามีส้มตำ ปลาร้านัวๆของกาฬสินธุ์ครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับเนี่ยเนี่ยอยากจะเซฟเลยเนี่ย มันเป็นปลาที่แบบ ซิวควายนะครับเนี่ยซิวข้าวซิวควาย นี่ฮะมอบให้แม่คนเดียวเลยแม่อิ่มแล้วก็กินต่อ ขอบคุณนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนสวัสดีครับ